สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องยี่หวานะคะ เลี้ยงหลานค่ะเลี้ยงหลาน อายี่หวาจ้า มองกล้องหน่อยลูก อาจารย์เอ อาจารย์เอจ้าเอจ้าเอ เพิ่งตื่นนอนยี่หวาเพิ่งตื่นนอน เย้เพิ่งตื่นนอนแล้วยี่หวา ยี่หวาเพิ่งตื่นนอนค่ะบอกเลย เอาเพิ่งตื่นนอนก็หาวแล้วเอาหาว เอาหาวฮัดเชยฮัดเชย อาจารย์เอ อาจารย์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 เอ อาจารย์เอ อ่ะมองกล้องแล้วมองกล้องแล้วอ่ะ อ่ายี่หวาจ้า ยี่หวาจ้าอาจารย์เอ อาจารย์เอ มันเขี้ยวจังเลยพี่น้อง ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มารับชมคลิปค่ะ ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ อยู่กับน้องยี่หวาค่ะ ยี่หวาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อยี่หวาค่ะ หนูชื่อน้องยี่หวาค่ะบอกเลย <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะ อืม เลี้ยงหลานกันค่ะพี่น้อง หลานสาวค่ะ อาเลี้ยงหลานสาวนะคะ อาจจะเอ๊ะ อ่ะโอ้จะร้องเหรอร้องเหรอ อุ้ย โดนแว่น จะเอ อาจจะเอดูหน้าที่ทำหน้าที่โอ้ไม่ไม่เอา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 เดี๋ยวชงนมให้ชงนมให้อู้เดี๋ยวไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว